อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ พามาเยี่ยมชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปแต่ละคันนะครับ ว่า บรรยากาศเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ร่องน้ำก็เต็มไปด้วยน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นนะครับ วันนี้นะครับมาเยี่ยมชม กับคริสตัลนะครับ รุ่นนี้นะครับสตาร์ทมือนะครับ เครื่องดี มีเล่มเขียว ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่า มีสตาร์ทมืออีกแล้ว เครื่องดี เข็มไมล์ขึ้นนะครับ ตะกี้ลองขี่ละ ขึ้นปกตินะครับ ป้ายเชียงรายเดิม สีสันใช้ได้นะครับ ซี่ใหม่ ยางเก่าซี่ใหม่ อะไหล่เดิม เฟรมเดิม สติกเกอร์เดิม ไฟท้ายมีแตกนิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ตามอายุใช้งานนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ คลิปนี้ไปเร็วๆเลย เดินเบาปกตินะครับ มีเสียงเครื่องดังนิดหน่อยนะครับ ไฟหน้าออก ไฟเลี้ยวออก แตรดัง ไฟท้ายปกติ ราคานะครับสำหรับ รถคริสตัลสตาร์ทมือคันนี้นะครับ มีเล่มเขียวนะครับ ราคาผมเปิดให้เลยนะครับ 4,800 บาทครับ 4,800 บาทสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ที่สนใจนะครับ อย่าต่อรองกันเลยนะครับ ราคานี้ ถูกแล้วนะครับ 4,800 บาท ให้ความพึงพอใจสำหรับท่านที่พร้อมนะครับ ท่านไหนพร้อมราคานี้นะครับ โทรมาติดต่อมาได้เลยครับ อย่าโทรมาและขอลดราคากันเลยนะครับเพราะลดไม่ได้แล้วนะครับ 4,800 บาทสำหรับค่าตัว คริสตัลสตาร์ทมือคันนี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับทาง LINE ID เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้และก็ Facebook ก็ได้นะครับต๊ะรถเครื่องเก่าแชทมาคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคริสตัลสตาร์ทมือ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ